มนี่นะครับนี่ก็เป็น ลูกนก สายพันธุ์ดุเนาะครับเนาะนี่ครับเนาะเพาะกา ก็จะได้ส่งไปให้อ่า เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับ สวยๆงามๆมึงนะพี่น้องกำกับบ่มิดเนาะตัวใหญ่ตัวงามหลาย อ่า เพิ่นก็เอาไปสองตัวแต่ว่าเป็นตัวผู้ทั้งสองเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยมาสั่งอีกเนาะครับเนาะ มีผลคู่นำเพิ่นมาเนาะ เอา บ่าวต้องก็จัดให้นะครับเนาะ ครับ ครับผมกับสวัสดีมาพบมาบอกครับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้องก็มาคัดนกส่งให้ อ่า ไปลงไปกรุงเทพนะครับเนาะ ครับ ครับ อ่าอันนี้ก็ของพี่พงศิษฐ์เนาะครับเนาะ อ่าเขตวัฒนาเนาะครับเนาะคลองตันกรุงเทพมหานครนะครับเนาะ ครับจัดเด็ดให้เลยพี่น้อง อ่าส่วนนี้สิเป็นของคุณพ่วงนะครับเนาะนี่ครับของคุณพ่วงนะครับเนาะคุณพ่วงนี่เอานกกับบ่าวต้องไปคู่หนึ่งนะครับเป็นตัวผู้ทั้งสองครับ อ่าเพิ่นแจ้งมาว่ามีผลคู่เพิ่นก็มาสั่งอีกเนาะครับเนาะ อ่าตัวนี้ที่ส่งไปซอยสุภาสุภาสุภาพงษ์นะครับเนาะแยกประเวศ อ่าสนามฟุตบอลเขตกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ อ่าลงไปกรุงเทพแต่คนละเขตเนาะครับเนาะ คาสมๆนะครับ <laughs> เป็นไงคาบีมึงจะไกลวะ ป๊าดสูงหอดคาบีแม่ครับนกน้อยๆแม่ มึงเนี่ย นี่ก็เป็นลูกนกรอตรวจเพศเนาะครับเนาะ รอคัดแยกเพศนะครับเนาะ นะครับ เป็นสายวิ่งสายพันธุ์ดุเนาะครับเนาะนี่ครับ สายพันธุ์ดุครับ ครับ แดดส่องพี่น้อง ก็ลองหันไปทาง ทางบ่แดดมั้ง โอ้แดดคือเก่า หันไปทางใดเนาะพี่น้องเบิ่งเนาะ เอ้า รอเบิ่งเนาะ โอ้มนี่นะครับนี่ก็เป็น ลูกนก สายพันธุ์ดุเนาะครับเนาะนี่ครับเนาะเพาะขา ก็จะได้ส่งไปให้อ่า เอฟ ซี อยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับ สวยๆงามๆมึงเนี่ยพี่น้องกำกับบ่มิดเนาะตัวใหญ่ตัวงามไป อ่า เพิ่นก็เอาไปสองตัวแต่ว่าเป็นตัวผู้ทั้งสองนะครับเนาะเพิ่นก็เลยมาสั่งอีกเนาะครับเนาะ มีผลคู่นำเพิ่นมา เนาะ เอา บ่าวต้องก็จัดให้นะครับเนาะ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ